สวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคน มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบ วันนี้ก็เป็นเมนูไก่หน่อยนะทุกคนจ๋าเพราะว่าอะไรเอ่ยกบซื้อไก่มาเยอะ <laughs> ก็เลยจะชวนทุกคนมาทำผัดเผ็ดไก่นะคะทุกคนนี่ได้พริก เหลือซองสุดท้ายห่อสุดท้ายแล้วค่ะ ทุกคนหมดเกลี้ยงแล้วที่ได้มาจากเมืองไทยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ไก่ที่ไก่กบทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สับเป็นชิ้นพอประมาณนะกบจะใส่ใบโหระพานิดหน่อยนะทุกคนผัดเป็นผัดเผ็ดไก่ที่ อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือน <laughs> เหมือนคนอื่นก็ได้นะ เพราะว่ากบก็รู้สึกว่ากบมีอะไรกบก็จะใส่นะ ก็ใบมะกรูดนะทุกคนใบโหระพากบก็จะใส่ข่าด้วยตะไคร้ พริกไทยเม็ดพริกไทยอ่อนนะคะ ทุกคนกบได้แบบเป็นแบบพริกไทยอ่อน ที่อยู่ในโหลนะทุกคน พริกแดงนิดหน่อย เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยฝาเขียวก็จะใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ น้ำมันผัดนะคะ ทุกคนโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ทุกคนพอดีกบมีน้ำมันเหลือจาก การทอดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ยังใส่อยู่ก็เลยเอามาใช้ นะคะ ทุกคน กบเปิดเตามาได้สักพักแล้วนะ ใส่ พริกแกงของเราลงไปเลย เพราะว่ากระทะของกบมันร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปมันก็จะร้อนเลยนะทุกคน ทุกคนสบายดีนะคะ คลิปนี้คุยไปทำไปคุยไปนะคะ ทุกคน เป็นมาคุยเป็นเพื่อนกันหน่อย วันๆก็ไม่มีอะไร ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครคุยด้วย <laughs> ทุกคนกบจะพูดให้ทุกคนฟัง ว่า <laughs> ชีวิตก็เนาะสุขสุขทุกทุกมันก็ปนไปนะปนเปกันนะคะ นี่แหละชีวิตนะทุกคนสุขมาทุกไป ทุกมาสุขไปนะทุกคนมันก็เป็น วิถีชีวิตของคนนะทุกคนเนาะ วันนี้เราสุขพรุ่งนี้ก็อาจจะทุกข์ มันก็นี่แหละเขาเรียกว่าสัจธรรมของมนุษย์นะทุกคน ก็มีสุขบ้างทุกข์บ้าง หัวเราะบ้างร้องไห้บ้าง ก็เป็นธรรมดาทุกคน มันไม่มีอะไรแบบ อยู่กับเราแน่นอน นะ ใช่ไหมคะ ชีวิตก็แบบนี้ เวลาเราสุขเราก็เวลาเรามีความสุขก็มีความสุขให้เต็มที่ทุกคน ชาร์จพลังกับความสุขของเรานี่แหละ คลิปนี้ก็พูดไปทำไปพูดไป เวลาทุกข์มาเราก็จะได้แบบ เราก็สุขแล้วนี่หว่า เมื่อก่อนไม่เคยคิดนะทุกคนว่า ชีวิตตัวเอง ไม่ได้คิดว่ากบจะแบบว่าไม่ได้คิดชีวิตว่าชีวิตตัวเองดีแค่ไหนหรือว่าแย่แค่ไหนนะ จนมีคนมาคอมเมนต์หรือว่าพูดถึงอะไรแบบนี้ว่า ชีวิตกบดีดี เมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดว่าชีวิตตัวเองดีนะ แต่พอย้อนกลับไปดูก็ มันก็ดีจริงอะ <laughs> ทุกคน ไม่นี่กบนะมันก็จริงเหมือนที่เขาว่าแหละ จริงๆชีวิตกบก็ถามว่าดีไหมกบสำหรับกบตัวกบเองกบไม่เห็นนะ คือบางครั้งก็ไม่ได้มองตัวเองไง ว่าชีวิตของเราดีไหมอะไรแบบนี้ พอมีคนมาพูดถึงหรือคอมเมนต์น่ะ ว่าชีวิตกบดีดีพอแล้วกบก็มองย้อนกลับไปในชีวิตของตัวเองมันก็ดีอย่างที่เขาว่าแหละ ทุกคน ดีหมายความว่าไม่ได้ดีเวอร์วังอะไรแบบนี้ไม่คือใช้ชีวิตแบบมีความสุข อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากเที่ยวก็ได้เที่ยว อยากช้อปปิ้งก็ได้ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งในสิ่งที่กบอยากได้อะไรกบก็ได้อะไรแบบเนี้ย ทุกคน มันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองดี ใส่ไก่ลงไปเลย มันก็ มีความสุขในทุกๆวันนะทุกคน จริงๆแล้วกบก็ว่ากบก็ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทุกข์ใจนะ ในเรื่องชีวิตคู่หรือว่าเรื่องครอบครัวไม่ค่อยมีหรอก ไม่มีเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มี แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็จะมีแค่เรื่องพ่อแหละทุกคน ถ้าไม่มีเรื่องพ่อกบก็ไม่ได้ทุกข์นะ กบก็มีความสุขในทุกๆวัน ไม่ทุกข์เลยแหละ เพราะว่าคุณสามีกบก็จะเป็นคนประเภทที่ ให้เมียตัดสินใจทุกอย่าง อยากกินอยากชอบอยากใช้ชีวิตแบบไหนใช้เลย นางไม่เคยขัดใจนะ ขอให้เมียมีความสุข เพราะว่านางชอบพูดบอกว่าความสุขของเมียก็คือความสุขของนางนั่นแหละ เพราะว่าความสุขของเขาเขาบอกก็อยากให้กบมีความสุข ถ้ากบมีความสุขเขาก็มีความสุข ถ้ากบทุกข์เขาก็ทุกข์ ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ก็มาพูดคุยนิดหน่อย หน่อยไหมไม่หน่อยนะ ก็นั่นแหละทุกคนก็มีความสุขพยายามมีความสุข ให้ได้เท่าที่เราจะทำได้ทุกคนชีวิตของคนเรามันสั้น อย่าไปเก็บอะไรมาใส่ใจ โอเค ใส่น้ำลงไป นิดหน่อย เพราะว่าไก่นี้มันไม่ใช่ไก่เหนียว ทุกคน ไม่ใช่ไก่เหนียวนะ เป็นไก่เนื้อนี่แหละทุกคน แต่กบซื้อมาเยอะเกิน ซื้อมาไม่ได้ดู ว่าจะทำอะไร ไม่คิดว่าตัวเองจะทำอะไรเมนูอะไร บอกคุณอำนาจว่าเธอก็หลังๆ เธอก็พยายามกินเมนูไก่ให้ฉันด้วยละกัน <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ก็ซื้อมา2ตัว ฉีกใบมะกรูดลงไปทุกคน อันนี้ทำในแบบฉบับของตัวเองนะทุกคน กบว่าการทำกับข้าวไม่มีอะไรตายตัว แต่ผลตอบรับต้องเหมือนกัน หมายความว่าอร่อย ถูกปากตัวเองใช่ไหมคะ ทำอาหารที่เรากินอร่อย มีความสุขค่ะ ทุกคนใช้ชีวิต วันนี้กบก็จะ พูดคุยไปนะทุกคน วันๆไม่มีอะไร น้องสาวกบจะเล่าให้ฟัง คือกบก็ไม่มีเพื่อนคุยเอาจริงๆ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ นอกจากคนในครอบครัวคุณอำนาจนางเลิกงานมาก็เหนื่อยแล้ว ไม่มีเวลามานั่งคุยกับกบ คุยกับน้องสาว จนน้องสาวบอกว่า วางเหอะวางเหอะนานละ <laughs> โอเคกบจะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้ พริกไทย ข่าคลุกให้เข้ากัน ผัดเผ็ดสไตล์กบ โอเค ปิดฝาให้ไก่สุกแล้วเรามาปรุงกันนะคะทุกคน กบจะเอาน้ำไว้ประมาณนี้นะ เพราะกบชอบ เรามาปรุงกันเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เมื่อกี้กบออกไประเบียงมาแป๊บเดียว ทุกคนร้อนจริงๆ ร้อนจังๆ ใส่ซีอิ๊วขาวปรุงเลยนะทุกคน ผักของกบ เหี่ยวหมดแล้ว เหี่ยวจริงๆจังๆ เมื่อกี้ฝาเขียวนะคะ นี่น้ำมันหอย ตอนแรกว่าจะไม่ใส่ แต่ขอใส่นิดนึงนะ นั่นก็คือน้ำตาลนิดเดียว ก็ ตัดหน่อย มันจะเค็มโดดอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ ชิมค่ะทุกคน ร้อนเกินไปก็ บอกที่รักทำไมต้นไม้ฉันน่ะมันตาย มันเหี่ยว มันเริ่มทยอยตาย คุณอำนาจว่าไง ที่รักก็ออกไประเบียงบ้านสิ จะได้รู้ว่ามันร้อนแค่ไหน <laughs> โอ๊ย แล้วแมนผัวฉัน ชิม กบเป็นคนจริงๆ บางท่านก็ไม่ต้องใส่น้ำ ถ้าไม่ชอบน้ำ กบชอบเอาน้ำคลุกข้าว กบก็เลยแบบ เอาไว้น้ำเยอะนิดหน่อย พอดีแล้วค่ะทุกคน เผ็ดมาข้างหน้าก่อน แล้วก็เค็ม สุกแล้วกบก็จะใส่ใบโหระพาของกบลงไปที่มีนิดหน่อย ที่ไปเก็บมาจากสวน ระเบียงบ้านของกบ นี่เสร็จแล้ว ปิดเตา ไม่ต้องคนเดี๋ยวมันก็ยุบลงไป ทุกคน เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดเผ็ดไก่ของกบค่ะทุกคน กบก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในทุกๆวันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย